ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นหลังเกมปรีซีซั่นนัดหงยัดเยียดความปราชัยให้ผี 3-0 ปิดทริปทัวร์สหรัฐอเมริกา 1 แดงเดือดนอกรอบ จากกรุงเทพเมืองฟ้าอมร 2022 ผี 4-0 ย้ายไปสาดแข่งกันที่เซาท์แคโรไลนาสหรัฐอเมริกาสำหรับแดงเดือดนอกรอบลิเวอร์พูลปะทะแมนเต็ดอันเป็นเกมสุดท้ายแล้วของทั้งคู่ในการออกทัวร์ปรีซีซั่นแดนลุงแซมก่อนบินกลับอังกฤษอาร์เนอร์สล็อตมีการปรับเปลี่ยน 11 คนแรกของเขาเพียง 2 ตำแหน่งเท่านั้นจากเกมก่อนที่เบียดเอาชนะอาร์เซนอลคืออิบราฮิมาโกนาเต้กับไรอันกราเฟนแบกเสียบลงตัวจริงควีวินเคลเฮอร์เฝ้าเสาหลังบ้านจากซ้ายไปขวามีคอสตาซิมิคาส อิบราฮิมาโกนาเต้ จาเรลคอนซา คอเนอร์แบรดลีย์ ส่วน3มิดฟิลด์ใช้ฮาวิเอเลียตไรอันกราเฟนแบก เคอร์ติสโจนและให้ฟาบิโอคาร์วัลโยยืนปีกซ้ายโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ปีกขวาตำแหน่งถนัดและหน้าเป้าใช้ดิโอโก้ โชต้าฝั่งเอริกเทนฮากปรับเยอะพอสมควรจากนัดก่อนที่อัดเรอัลเบติส 3-2 แต่ว่า 11 ตัวจริงวันนี้ก็ยังมีหลายรายที่เป็นสมาชิกทีมชุดใหญ่ ประตูเป็นมือหนึ่งอองเดโอนาน่าแผงหลังมีแฮร์รี่แอร์เมส วิกเตอร์ลินเดเลิฟ จอห์นนี่อีแวน อารอนวานบิสกา มิดฟิลด์ใช้กาเซมิโร่ยืนคู่เจ้าหนูวัย 20 โทบี้คอลิเยอร์ ส่วนแนวรุกให้มาคัตแรดฟอร์ดอยู่ซ้าย เมสันเมาส์ตรงกลาง อามาเดียโลขึ้นทางขวา และหน้าเป้าดันเจดอนซานโชไปลองของอีกนัด 2. โซโบหายหนึ่งในจุดที่น่าจับตานอกเหนือจากความชัดแล้วว่าวาตารุเอ็นโดไม่อยู่ในแผนการทำทีม คือการหายตัวไปของโดมินิกโซโบสไลกองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลแต่ไม่ปล่อยให้คาดเดาอะไรกันไปไกลอาร์เนอร์สล็อตแจ้งเองว่าสตาร์ฮังการีมีปัญหาความฟิตเล็กน้อยเลยไม่เสี่ยงให้ลงสนามจะเป็นการดีกว่าเข้าใจว่านี่คือวันที่ 10 ในการออกทัวร์ของเราแล้วซึ่งโดมินิกมีส่วนร่วมกับเราในทุกเกมและทุกการซ้อมโค้ชดัตว่าเราเพิ่งได้เล่นเกมที่แล้วเมื่อ2วันก่อนเท่านั้นเองมันมีความเหนื่อยล้าอยู่แล้วและผมไม่อยากเสี่ยงทุกกรณีเพราะเราจะเดินทางกลับลิเวอร์พูลกันทันทีในคืนนี้จากนั้นในวันอังคารนักเตะทุกคนจะเข้ารายงานตัวดังนั้นเราจึงต้องการเริ่มต้นตรงนั้นพร้อมๆกับการมีทุกคนอยู่เราไม่อยากเสี่ยงกับเขาในวันนี้ 3. ความคมมันผิดกันที่จริงแมนเต็ดควรได้ประตูทั้งลูก 1-0 นาทีที่ 8 หรือ 1-1 นาทีที่ 13 และหากว่าเมสันเมาส์จะฉกฉวยโอกาสของตัวเองได้ดีกว่านี้แน่นอนว่าหนึ่งคือต้องชมเชยควีวินเคลเลอร์ที่เซฟไว้ได้ทั้ง2จังหวะแต่แง่หนึ่งก็ชัดเจนว่าเมาส์ไม่เฉียบคมพอในการปิดสกอร์ซึ่งนี่คือฟุตบอลถ้าเขาทำไม่ได้ก็รอโดนไปแล้วกัน นาทีที่ 10 ลิเวอร์พูลเจาะประตูนำจากโอกาสสับไกลแรกของฟาบิโอคาร์วัลโยที่ฉลับขาจอห์นนี่อีแวนเข้าเสาไกลนาที 36 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ชนะการดวลกับโทบี้คอลลิเยอร์จนหนีไปสุดเส้นหลังขวาก่อนตบเข้าไปหน้าประตูตรงนั้นมีเคอร์ติสโจนเข้าชาร์จง่ายดายและนาที 61 ดิโอโก้ โชต้าตวัดยิงปฏิเซฟอองเดโอนาน่าแล้วบอลเด้งมาข้างหน้าเสร็จคอสตาซิมิคาร์ปิดสกอร์ไม่เหลือ 4. ขึ้นให้เร็วลงให้สุด หนึ่งยุทธวิธีที่อาร์เนอร์สล็อตนำมาใช้ในเกมนี้และเห็นผลเป็นอย่างดี คือขึ้นให้เร็วลงให้สุด เวลาบุกคือเดินหน้าด้วยความเร็ว สร้างจังหวะจบสกอร์ให้ได้ อย่าให้เสียเปล่า และเมื่อต้องตั้งรับก็ถอยร่นลงไปแพ็กเกมสุดตัว ตั้งกำแพงรับมือของแมนยูกันแทบจะทั้งทีม ด้วยหมากลักษณะนี้ทำให้แมนยูไม่อาจตั้งเกมกันได้สะดวก รวมถึงว่าเมื่อมีโอกาสก็วืดวาดไปเองเสียหมด กระทั่งเกมจบด้วยสกอร์ขาดลอย ที่สุดแล้วลิเวอร์พูลชนะ 3 เกมซ้อนในทริปทัวร์อเมริกา ส่วนแมนยูขึ้นขึ้นลงลงชนะสลับแพ้ แม้อาจพออ้างได้ว่าตัวไม่ครบแถมเสียเลนี่โยโรและลาสมูทฮอยลุนเจ็บเพิ่มไปอีก แต่ก็ชัดเจนว่าการบ้านกองโตยังรอให้เทนฮากสะสาง ก่อนซีซั่นใหม่จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ 5 สล็อตปะทะเทนฮากในอดีตการที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตปะทะกับเอริกเทนฮากมาหลายหนในเอเรดิซีเนเธอร์แลนด์พบว่าต่างฝ่ายต่างผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ 2 ครั้ง 2019-2020 สล็อตในฐานะกุนซืออาแซดเอามาสยบชนะอาแจ็คของเทนฮากได้ทั้ง 2 หน 1-0 และ 2-0 2021-2022 เทนฮากชำระแค้นเอาคืนเมื่ออาแจ็คกำราบเฟยนูร์ดของสล็อตได้ทั้ง 2 รอบเช่นกัน 2-0 และ 3-2 สำหรับแดงเดือดนอกรอบหนนี้แม้ไม่ถูกนับเพิ่มเป็นสถิติ เมื่อเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นแต่ก็ชัดเจนณตรงนี้ว่าสล็อตชนะในทุกมิติด้วยสกอร์ขาดลอย 3-0 ที่ปรากฏ จึงเป็นเรื่องน่าจับตากันยาวๆว่าปีที่ 3 ของเทนฮากในงานคุมทีมปีศาจแดงกับปีแรกของสล็อตที่รังหงส์จะปรากฏผลเป็นอย่างไรในท้ายที่สุด 6. อีกแป๊บแดงเดือดของจริง ผลจากเกมนี้ต่างฝ่ายต่างจะกลับไปเฝ้าบ้านลิเวอร์พูลมีปรีซีซั่นเจอกับเซบียาอีกนัดในแอนฟิลด์อาทิตย์ 11 สิงหาคม ส่วนแมนยูไม่มีแล้ว แต่จะเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ 2024 ที่จะดวลกับแมนซิตี้เสาร์ที่ 10 สิงหาคม นั่นหมายถึงพรีเมียร์ลีก 2024 ถึง 2025 กำลังคอยท่าอยู่ไม่ไกลแล้ว โดยที่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้นักเตะกลับมาฟูลทีมเลยด้วยซ้ำ และที่สำคัญแดงเดือดของจริงเล่นจริงเจ็บจริง ก็รออยู่ในเพียงเกมที่ 3 ของซีซั่นใหม่นี่เอง ลิเวอร์พูลเยือนอิปสวิช เหย้าเบรนท์ฟอร์ดเยือนแมนยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดเหย้าฟูแล่มเยือนไบรตันเหย้าลิเวอร์พูลรอกันอีกนิดเดี๋ยวรู้เลยว่า 3-0 ในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นแบบไหน หรือจะไปทางหวยเลขซ้ำในวันนั้น โจนแฮปปี้ได้มีส่วนร่วมสร้างสรรค์เกมให้ลิเวอร์พูลมากขึ้น เคอร์ติส โจนมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลเปิดเผยว่ารู้สึกมีความสุขกับบทบาทใหม่ ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตซึ่งทำให้ตนเองได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมมากยิ่งขึ้น ดาวเตะชาวอังกฤษวัย 23 ปีกล่าวว่าผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเด็กหนุ่มในทีมชุดใหญ่ ดังนั้นผมจึงอยากสร้างความประทับใจให้กับทุกๆคน แน่นอนเรามีกลุ่มนักเตะที่อายุน้อยมากความสามารถหลายคน และผมก็อยากออกไปที่สนาม และเป็นผู้นำและคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเขาเช่นกัน บทบาทของมิดฟิลด์ตัวกลางจะได้บอลอยู่เสมอและมันก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ถ้าผมทำประตูได้ก็เยี่ยมมาก และถ้าผมทำแอสซิสต์ได้ก็ยิ่งยอดเยี่ยมเข้าไปอีก ผมอยากเป็นคนที่ทำประโยชน์และสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด ผมพยายามเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองก้าวมาอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้ว โจนส์กล่าวทิ้งท้าย สำหรับโจนเป็นเด็กลูกหม้อจากทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลที่ก้าวมาสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2019 โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 134 เกมซัดไป 16 ประตู พร้อมกับประสบความสำเร็จร่วมกับหงส์แดงมากมาย เอลเลียตชี้ชัดสิ่งที่แตกต่างระหว่างลิเวอร์พูลยุคสล็อตกับคล็อปฮาวิเอลเลียตกองกลางลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าความแตกต่างของหงส์แดงในยุคอาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่กับอดีตกุนซืออย่างเจอร์เก้น คล็อปนั้นคือเรื่องการครอบครองบอลที่มากขึ้นดาวเตะวัย 21 ปีกล่าวว่าตอนนี้เรามีการครอบครองบอลมากขึ้นผู้จัดการทีมแต่ละคนมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันและตอนนี้สล็อตก็เน้นสไตล์เกี่ยวกับการครองบอลและเก็บบอลเอาไว้เรากำลังโฟกัสเรื่องการจ่ายบอลแบบจังหวะเดียวหรือ2จังหวะซึ่งผมคงจะพูดได้เท่านั้นที่เหลือพวกคุณต้องรอดูเองเมื่อฤดูกาลเริ่มต้นขึ้นเรากำลังเรียนรู้บทบาทในสนามที่แตกต่างออกไปผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะต้องทำความเข้าใจกับระบบตำแหน่งการยืนวิธีการเล่นในแต่ละตำแหน่งรวมถึงบางสถานการณ์ที่อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาทระหว่างเกมมันกำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในทันทีเราต้องฝึกซ้อมฝึกซ้อมและฝึกซ้อมต่อไปเรามีความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในตัวเจ้านายคนใหม่สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำมันก็เป็นหน้าที่ของนักเตะทุกคนที่จะทำความเข้าใจและนำมันไปใช้ในสนามมันเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกคนไม่มีอะไรน่ากังวลแต่มีความตื่นเต้นเราทุกคนแค่อยากออกไปเล่นและเรียนรู้เกี่ยวกับสไตล์การเล่นแบบใหม่นี้ สำหรับ 6 ผู้เล่นลิเวอร์พูลที่เดินทางกลับมารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่าในวันอาทิตย์นี้เพื่อเริ่มต้นการฝึกซ้อมก่อนเปิดฤดูกาล เช่นอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กัคโป โจโกเมส ดาร์วิน นูนเญซ และเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ทั้งหมดเข้ารับการตรวจร่างกายและทดสอบร่างกายของพวกเขาทางนี้ผู้เล่นหงส์แดงที่เดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้พวกเขาทั้งหมดเดินทางกลับมายังอังกฤษแล้วและทั้งหมดจะได้รับวันหยุดพักผ่อน2วันอาทิตย์และจันทร์และจะกลับมารวมตัวกันเพื่อทำการฝึกซ้อมอีกครั้งในวันอังคารนี้LFC TV รายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันผู้เล่นลิเวอร์พูลทั้งหมดมีกำหนดการกลับมารายงานตัวที่สโมสรในวันอังคารนี้ในวันอังคารผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมดจะมาถึงที่สโมสรเช่นกันดังนั้นเราต้องการเริ่มต้นอีกครั้งในวันอังคารนั้นด้วยผู้เล่นทั้งหมดที่เรามีและมันจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้พบกับพวกเขาทุกๆคนมันน่าสนใจอย่างมากที่จะได้เห็นว่านักเตะเหล่านี้จะทำการปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีแค่ไหนและนำพวกเขาไปปรับใช้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แน่นอนว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและยอดเยี่ยมมากมันจึงเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะมีการเตรียมพร้อมด้วยกันจากนั้นเกมกับเซบีย่าเราต้องดูว่าใครที่จะพร้อมลงเล่นได้อีกไหมในเกมนั้นดังนั้นในวันอังคารที่ 6 สิงหาคมนี้ลิเวอร์พูลจะต้อนรับการกลับมาของกัปตันเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โนโคดี้ กัคโป โจโกเมส หลุยส์ ดิอาซ อลิสัน เบเกอร์ และดาร์วิน นูนเญซซึ่งนักเตะเหล่านี้ที่กลับมาจะมีเวลาเพียง 11 วันในการเตรียมตัวสำหรับเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลที่จะพบกับอิปสวิชทาวน์แม้ว่าพวกเขาจะรักษาความฟิตของตัวเองไว้ได้ระหว่างที่ไปพักผ่อนก็ตาม เจอมาติบตกเป็นที่สนใจของเลเวอร์เซนสำหรับการเป็นตัวแทนของโยนาธาน ทากองหลังทีมชาติเยอรมันที่เป็นเป้าหมายล่าตัวของบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้ถ้าเป็นเป้าหมายของเสือใต้ในซัมเมอร์นี้หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งช่วยให้ต้นสังกัดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรและแชมป์ DFB โพคาล สำหรับมาติบวัย 32 ปีกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์หลังจากที่เขาออกจากลิเวอร์พูลเมื่อสัญญาหมดลงในซัมเมอร์นี้ มาติบเองก็มีความสนใจที่จะย้ายกลับไปค้าแข้งในบุนเดสลีกาอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงกัน แม้จะมีข้อเสนอสัญญา 2 ปีก็ตาม เลเวอร์คูเซนไม่ใช่เพียงทีมเดียวที่สนใจดาวเตะชาวแคเมรูน โดยมาติบยังมีตัวเลือกอื่นๆให้เขาพิจารณาด้วย มาติบย้ายจากชาลเก้มายังหงส์แดงในปี 2016 แบบไร้ค่าตัว โดยลงเล่นไปถึง 201 นัดทำไป 11 ประตู เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับลิเวอร์พูลโดยร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพ EFL คัพแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ